สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเอามั้ยอัปเดตนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ สิบห้า นี้นะครับผมต้องบอกว่าช่วง สิบเอ็ด สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับช่วงต้นเดือนตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะพฤศจิกายนเนี่ย เรามีการรีวิวแล้วก็ลดราคาสินค้าที่เรียกว่าแบบโอ้โหลดครั้งยิ่งใหญ่ประจำปีครับคุณผู้ชมนะเราก็มีในเรื่องของแกดเจิตไม่ว่าจะใหญ่จะเล็กนะฮะไม่ว่าจะทีวี Soundbar ลำโพงต่างๆนะครับทำให้ยอดขายเนี่ยนะต้องบอกว่าโอ้โหล่าสุดเนี่ยนะบอกว่าทะลุ สิบเอ็ด ล้านบาทไปแล้วนะครับและที่สำคัญนะครับผมในไลฟ์ของเราเนี่ยเอามั้ยใน Lazada เนี่ยก็ผ่านเข้าไปในรอบการแข่งขันไลฟ์สด สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับผม Last Live นะครับผมเข้าไปอยู่ในอันดับที่ห้านะครับจบสกอร์ด้วยอันดับที่ห้านะครับก็ถือว่าขอบคุณคุณผู้ชมจริงๆนะครับผมที่ให้กำลังใจเราและทีมงานนะครับทุกๆท่านเลยนะฮะ ในที่นี้นะฮะในการที่จะนำเสนอสิ่งที่สนุกสนานนะนำเสนอความสุขนำเสนอสินค้าดีๆนะครับและนำเสนอราคาสุดพิเศษครับคุณภาพการันตีที่ AV Value ที่เดียวแห่งนี้นะครับผมอ่ะพอพูดถึงเรื่องสินค้าไปแล้วนะครับเราอ่ะบางทีคุณผู้ชมบอกขายของ อ่ะบางทีเราขายของให้คุณผู้ชมไปละอยากได้เกร็ดความรู้บ้างอ่ะอยากได้เป็นส่วนของ Soft News เป็น Variety บ้างนะฮะวันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับกับเอามั้ยอัปเดตของเรานะครับผมซึ่งเอามั้ยอัปเดตนะฮะเราจะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆนะฮะในรอบสัปดาห์นี้เนี่ยเรามีอยู่สามข่าวหลักๆนะที่ผมอยากจะ มาแชร์คุณผู้ชมเหลือเกินนะครับผมเป็นในด้านของ ไอ ที เพราะว่าเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยสิบเอ็ด สิบเอ็ดจะพูดถึงเรื่องส่วนลดใช่ไหมฮะเรื่องอ่าไม่ว่าจะเป็น แกดเจิตต่างๆทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นส่วนลดไปหมดเลยแต่ครับเทรนด์เนี่ย ตอนนี้ต้องจับตาดูให้ดีเลยนะของ Samsung นะคุณผู้ชมนะ Samsung นะครับล่าสุดนะฮะเดี๋ยวให้ไปดูรูปนี้กันครับผม อ่านะครับ มาไหมฮะนี่นี่นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ Samsung นะฮะเขามีการที่จะ พัฒนาซุ่มพัฒนาเนี่ยจอ holographic นะครับผมหรือโฮโลแกรมนี่แหละนะฮะสำหรับมือถือ ต้องบอกว่าเทคโนโลยีโฮโลแกรมเนี่ยมีมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าสี่เจ็ดนะครับผมหรือว่าประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ปีมาแล้วนะครับผมซึ่งนะครับผมเขาถือว่าเป็นในวงการเนี่ยนะเขาถือว่าเป็นการเสนอภาพที่เป็น object ต่างๆเนี่ยได้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบทุกมิติทุกองศามากที่สุดนะครับผม ในครั้งในคราวนี้เนี่ยนะครับของ Samsung Advanced Institute of Technology นะฮะที่ประเทศเกาหลีใต้เนี่ยมีการแบบว่าโอ้โหศึกษานะฮะถึงเรื่องการทำโฮโลแกรมเนี่ยนะบนมือถือนะ คือเหมือนจอข้างในเนี่ยจะเป็นโฮโลแกรมนะฮะคือเหมือนย่อเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยนะครับผมนะโดยมีแผ่นบางๆมี backlight บางๆมีโฮโลแกรมนะฮะมีกระจกหน้าจอบางๆนะครับผมซึ่งขนาดเนี่ยนะแค่หนึ่งเซนติเมตรเท่านั้นเขาใช้ระยะเวลาพัฒนาจอตัวนี้นะโฮโลแกรมเนี่ย กว่า แปด ปีเลยคุณผู้ชมโอ้โหนานมากๆเลยนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยนะปกติแล้วเนี่ยโฮโลแกรมเนี่ยข้อดีมันก็คือว่าอ่ะมันเห็นความหลากหลายมันเห็นจอแบบสามมิติใช่ไหมฮะมันจะไม่ปวดตาเหมือนเราใส่แว่นสามมิติเพราะว่าบางทีเราดูภาพสามมิติภาพมันจะซ้อนกันมันจะไม่ตรงกันทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยตาอาจจะล้าได้นะครับผมแต่ว่าโฮโลแกรมเนี่ยไม่ต้องเลยเพราะว่าแหล่งกำเนิดของภาพเนี่ยมันมาฉายมาจากที่เดียวกันนะครับผมมันก็จะช่วยในเรื่องของสายตาและที่สำคัญนะครับ viewing angle เนี่ยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นโฮโลแกรมเนี่ยถ้าจอยิ่งใหญ่เนี่ย angle ในการมองเนี่ยมันยิ่งเล็กลง แต่ครับผมเขาบอกว่าเขาแก้ปัญหานะครับเทคโนโลยีนี้ด้วยเทคโนโลยี S Blue นะครับผมซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็น steering backlight unit นะครับผมทำให้ viewing angle เนี่ยมันกว้างขึ้นอ่านี่นี่นะฮะคือปกติแล้วเนี่ย original เนี่ยมันเล็กนะฮะคุณผู้ชมบางทีคนดูมือถือใช่ไหมอ่ะมองตรงๆได้แต่บางทีคนที่มองอยู่ข้างๆเนี่ยมองไม่เห็นนะครับโฮโลแกรมตัวนี้เขาใช้เทคโนโลยี S Blue เนี่ยในการช่วยให้องศาในการมองเห็นเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่า thirty folds หรือ สามสิบ เท่านั่นเองโอ้โหทำให้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมมุมจริงๆในการมองเนี่ยมันจะกว้างมากๆนะฮะก็เป็นเรื่องที่ฮือฮามากเลยในวงการว่าเฮ้ย Samsung เนี่ยเขาซุ่มซ้อมนะฮะเขาแบบแย้มแย้มมาแล้วว่าเนี่ยเขามีนะพัฒนาอยู่ใน lab ของเขานะเนี่ยใน Institute Samsung Advanced Institute of Technology นะครับผมที่เกาหลีใต้นะแต่ยังไม่ได้บอกซะตรงๆนะว่าจะมาใช้กับมือถือรุ่นไหนในอนาคตนะฮะแหมก็พูดอย่างนี้แล้วก็น่าสนใจเลยทีเดียวคือจอเนี่ยปกติเนี่ยโฮโลแกรมเนี่ยเป็นการยิงแสงอ่ายิงเหมือนอนุภาคขึ้นไปใช่ไหมประจุขึ้นไปแล้วก็มีการฉายภาพใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือเป็นการยิงที่อยู่ข้างในจออีกทีหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะเห็นภาพเหมือนกับว่า ราวกับว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นเนี่ยไม่ว่าจะดูหนังแอนิเมชันนะหรืออาจจะเป็นสารคดีต่างๆเนี่ย เหมือนสัตว์เนี่ยมันมีตัวตนจริงๆเหมือนตัวละครมีตัวตนจริงๆและอาจจะเป็นการเปลี่ยนมิติใหม่เลยนะในการชม Netflix นะอ่าอันนี้ เดานะฮะเดานะฮะน่าจะเป็นไปได้นะครับผมอ่ะทีนี้นะครับผมข้อดีของมันอีกอย่างก็คือไม่ต้องใส่แว่นครับผมเพราะว่าปกติดูภาพสามมิติต้องใส่ใช่ไหมฮะไม่ว่าจะไปดูหนัง ไอแม็กซ์ จอใหญ่ก็แล้วแต่เป็นสี น้ำเงินสีแดงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะมันก็จะทำให้บางทีเนี่ยตามันล้าได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปกันครับผมเขาจะมีคลิปมาด้วยนะฮะว่าการทำงานเป็นยังไงครับไปดูกันเลยครับ อืมเนี่ยฮะ ก็เขาโชว์กันถึงขนาดนี้เลยคุณผู้ชมนะ โหนี่นี่เต่าว่ายน้ำได้หมุนไปหมุนมานะฮะ แล้วมีความแบบว่ามิติมันจะลึกกว่านะฮะ แล้วก็มุมมองเนี่ยกว้างกว่าดูแบบสามมิตินะครับผมอ่าก็ถือว่าเป็นมุมมองที่เอ่อถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่คาดว่านะฮะจะมาพลิกโฉมวงการมือถือสมาร์ทโฟนเลยนะครับ และเผลอๆเนี่ยอาจจะ อาจจะวงการทีวีอาจจะสั่นสะเทือนก็ได้นะ เพราะว่าบางทีเดี๋ยวนี้คนดูหนังก็ดูใน Netflix แล้วใช่ไหม และถ้ายิ่งมีเจ้า holographic screen เนี่ยนะ มีสกรีนแบบนี้เนี่ย นะ เข้ามาในมือถืออีกเนี่ยโอ้โหก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ ว่าอีกหน่อยเนี่ยทีวีที่เราดูจอใหญ่ๆเนี่ยอาจจะมาอยู่แค่นี้ก็ได้ เพราะ viewing viewing angle เนี่ยมันค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับอ่ะนั่นก็เป็นในส่วนของข่าวแรกนะครับผมในส่วนของ holographic screen นะฮะของ Samsung ที่พัฒนานะครับ ข่าวต่อมาครับผมมาที่ PlayStation ห้า บ้าง คุณผู้ชมจำภาพนี้ได้ไหมครับ พี เอส สี่ นะฮะจำภาพของ คุณผู้ชายคนนี้นะครับผม เขาชื่อว่ามิสเตอร์โจอี้ชูนะครับผมชูนะฮะเป็นลูกครึ่งอเมริกันจีนนะครับผมที่เคยทำเรื่องราวที่แบบว่าโอ้โห น่าทึ่งมากๆมาแล้วนะฮะเขาต่อแถวเข้าคิวซื้อ PlayStation ครับสี่นะฮะไม่ใช่ห้านะฮะห้านี่คือปัจจุบันที่เพิ่งออกมานะฮะสี่เมื่อหลายปีมาก่อนเนี่ยนะครับผมก็เป็นคนที่รับเครื่องแรกนะครับผมจากประธานของโซนี่ด้วยตัวเองนะ รวมถึงเป็นคนแรกเนี่ยที่ได้ครอบครอง พี เอส สี่ Pro ในโลกนะครับผมโอ้โหก็ถือว่าตอนนั้นฮือฮาเลยทีเดียวนะแต่ต้องบอกว่าอย่างนี้ขอใช้คำนี้ดีกว่าเราไม่ทิ้งกัน <laughs> เราไม่ทิ้งกันเพราะล่าสุดเนี่ยเก่าไปใหม่มาใช่ไหมคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องธรรมดาของโลกมนุษย์นะสัจธรรมชีวิตพอมีรุ่นรุ่นรุ่นใหม่มาเรื่อยๆนะคนก็เห่อรุ่นใหม่เพราะใหม่อีกคนก็หันไป เปลี่ยนไปชอบอีกรุ่นหนึ่งละเพราะฉะนั้นเนี่ยโซนี่นะเขาไม่ทอดทิ้งนะผู้ที่ใช้ พี เอส โฟร์ นะเฉพาะคนนี้เท่านั้นนะมิสเตอร์โจอี้ฉูเนี่ยที่เป็นคนแรกเลยที่โหเป็น loyalty customer มากเลยนะที่แบบว่าโหเป็นคนที่ต่อคิวคนแรกเนี่ยเขานะฮะทางโซนี่เนี่ยนะฮะทางโซนี่เนี่ยได้ให้ พี เอส ไฟว์ นะฮะฟรีๆไปเลยกับคุณโจอี้โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็นี่คุณโจอี้ดีใจมากนะฮะก็ มาโพสต์นะฮะใน Twitter นะฮะขอบคุณนะฮะขอขอบคุณทางโซนี่มากๆนะครับผมไม่คิดว่าโอ้โหจะเซอร์ไพรส์ big surprise อย่างนี้นะครับแล้วนี่เขาให้มาเนี่ยมีเขียนชื่อเลยนะว่า Joey Chu first in line for พี เอส โฟร์ นะก็คือแบบ คุณเนี่ยเป็นคนแรกนะที่ซื้อ พี เอส โฟร์ ของเรานะครับผมแล้วก็เนี่ยเป็น patience is a virtue นะครับผมเขาบอกว่าการอดใจรอเนี่ยโหเป็นสิ่งที่แบบว่าเป็น core value มากๆเลยนะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นเราขอมอบนะสิ่งพิเศษนี้นะฮะให้คุณได้ใช้ต่อไปอีกไม่ตกเทรนด์ไปอีกนะครับผมก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆนะที่ทาง Sony มอบให้อ่ะรู้อย่างนี้แล้วนะฮะบางทีนะเดี๋ยว พี เอส ห้า นี่ไม่น่าทันแล้วต้อง พี เอส หก แล้วผมจะไปต่อคิวละไปต่อคิวเป็นคนแรกเลยเผื่อ พี เอส เจ็ด พี เอส แปด พี เอส เก้า เนี่ยผมจะได้นะฮะฟรีๆแบบนี้กับเขาบ้างนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับคุณโจอี้นะครับผมอ่ะข่าวตรงท้ายวันนี้ครับผมคุณผู้ชมนะเอาไมค์อัปเดตเนี่ยนะเรามีทั้งเรื่องสาระนะฮะและที่สำคัญมันต้องสนุกด้วยโหดมันฮาด้วยเมื่อพูดถึงสัตว์ที่ทำอันตรายต่อมนุษย์แล้วเนี่ยปกติแล้วคุณก็จะนึกถึงบางทีสัตว์ป่าต่างๆใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเสือสิงโตนะฮะช้างบางทีตกมันนะฮะตัวใหญ่ๆนะฮะแต่ที่ญี่ปุ่นนะครับหมีเนี่ยนะฮะเป็นสัตว์ที่เขาเรียกว่าอาจจะดูน่ารักก็จริงแต่เวลาเขาหิวขึ้นมาเนี่ยเขาออกมาจากป่าเลยนะฮะเข้ามาในย่านชุมชนเพราะว่าอย่างนี้ฮะเพราะว่าเขาชอบหมีเนี่ยชอบเขาเรียกว่าอะไรนะวอลนัทคล้ายๆเป็นเอ่อเป็นถั่วชนิดหนึ่งนะที่กินเข้าไปแล้วเนี่ยให้เขาจำศีลได้นานเพราะมีแคลอรี่ค่อนข้างสูงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยหมีส่วนใหญ่เนี่ยก็จะออกมาแล้วพอเจอมนุษย์ครับก็เกิด bear attack เกิดขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราให้ไปดูภาพนิ่งภาพนี้กันก่อนนะฮะเป็นภาพของหมาป่าคนญี่ปุ่นนะฮะที่เมืองอ่าอันนี้ที่เมืองทากิกาวะนะฮะเมืองทากิกาวะของญี่ปุ่นเนี่ยเขามีการทำหุ่นนี้ขึ้นมาครับหุ่นหมาป่าครับทำมาทำไมเนี่ยเหรอครับโอ้โหหมาป่าก็น่ากลัวอยู่แล้วนะฮะแหมทำมาข่มหมีนั่นเองอ่าเหมือนเขียนเสือให้วัวกลัวนะฮะทำมาข่มหมีเพราะว่าหมีเนี่ยกลัวหมาป่าเพราะพฤติกรรมของหมาป่าเนี่ยมันจะชอบมาเป็นกลุ่มใช่ไหมมันตัวเล็กกว่าหมีก็จริงแต่เฮ้ยหมีกลัวเอออันนี้ก็ก็น่าคิดนะเฮ้ยเอ่อหมีตัวตั้งใหญ่นะฮะกลัวหมาป่านะฮะเนี่ยเขาใช้หุ่นยนต์หมาป่าเนี่ยไล่หมีออกไปจากชุมชนนะครับผมที่เมืองทากิกาวะนะฮะที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยมีกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เคสแล้วนะฮะมี หนึ่งร้อยห้าสิบ กรณีแล้วที่หมีเหล่านี้เนี่ยหลุดออกมาจากป่าเนี่ยมาหาอาหารกินเนี่ยนะฮะแล้วก็ attack ก็คือหมายถึงว่าเข้ามาแบบว่าจู่โจมมนุษย์นะครับผมก็ทำให้เกิดอันตรายได้บางทีเนี่ยเขาบอกให้แกล้งตายใช่ไหมฮะแหมแต่บางคนเนี่ยพอโดนไปทีเดียวนี่ก็น่วมแล้วทั้งกรงเล็บทั้งอะไรนะฮะเพราะว่ามันมีโหแบบแรงมหาศาลนะครับผมนะเพราะฉะนั้นนะเขาทำตัวนี้และที่สำคัญเนี่ยยังมีการ install ระบบเสียงไว้ด้วยแล้วก็เคลื่อนไหวได้ด้วยนะฮะสามารถเคลื่อนไหวแล้วก็ส่งเสียงคำรามได้นะครับผมไปดูคลิปนี้กันเลยครับผมนะนี้เป็นคลิปที่ทาง เอ็น เอช เค นะฮะต้องขอขอบคุณ เอ็น เอช เค ด้วยครับไปดูนะครับ สำนัก ข่าวของญี่ปุ่นนะฮะนี่เขาลงไปถ่ายทำมานะโอ้โหนี่ถ้าเป็นคนเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยนะผมวิ่งหนีนะไม่ได้กลัวหมาป่า <laughs> นึกว่าเป็นพลังงานบางอย่างนะฮะ
共存ができる
โอ้โห นี่นี่แล้วมองจากไกลๆเนี่ยไม่รู้ว่าหมาจริงหมาปลอมนะฮะ
から追い払うということがですね、大事なことだ。
โอ้โห อ่าโอ้โหนี่คุณผู้ชมนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูให้ดูให้ดูรูปภาพภาพภาพเคลื่อนไหวอีกเอ่อวิดีโออีกครั้งนึงนะแหมมันน่ากลัวยังไงนะฮะมาดูซ้ำกันอีกทีนะคุณผู้ชมนะนี่นี่ วู้ โอ้โหนี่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  อ่านี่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  เออ เหมือนบ้านเรานะคุณผู้ชมนะ
できるような
ก็เป็นหุ่นไล่กาใช่ไหมฮะ
ことをね、
แต่ส่วนของญี่ปุ่นเนี่ยเป็น
から
หมาป่าไล่หมีนะฮะ โอ้โห ดูแล้วไฟโหตานี่มีไฟกระพริบปึ๊บปึ๊บปึ๊บด้วยนะฮะผมก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าอ่ะใช้ในเกษตรกรรมได้นะฮะบางคนบอกว่าใช้ เอ ไอ ใช้เออเขาเรียกว่าอะไรเดินไปส่งจดหมายส่งพัสดุอะไรเดินตามทางอะไรโอเคนั่นในเมืองแต่ในด้านการเกษตรในย่านชนบทเนี่ยนะอันนี้เนี่ยมีประโยชน์ต่อชีวิตและทรัพย์สินมากๆนะครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ยังดูเป็นหุ่นยนต์อยู่ใช่ไหมฮะก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะแบบเป็นหมาป่าแบบ เอ ไอ เดินจริงๆเลยก็ว่าได้นะคุณผู้ชมนะอ่ะก็ต้องขอขอบคุณภาพจาก เอ็น เอช เค World Japan ด้วยนะครับผมสำหรับภาพข่าวนี้นะฮะและหมดก็คือข่าวนะฮะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เราห่างหายกันไปประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ไปเจาะจงกับเรื่องของการลดราคานะอ่าก็เต็มที่ไปแล้วแหละไปเต็มที่ไปแล้วตอนนี้มาเจาะจงเรื่องข่าวกันบ้างนะครับผมและในสัปดาห์ต่อๆไปครับ เราก็จะมีข่าวดีๆนะฮะข่าวน่าสนใจแบบนี้มานำเสนอกันอีกนะครับผมพลาดไม่ได้เลยครับกับรายการเอามั้ยอัปเดตครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ